ขอเจริญพรท่านทั้งหลาย วันนี้เส้นทางมหาเปรียญพาท่านผู้ชมมาวัดพระศรีสรรเพชญจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันนี้มาในนามนิสิตปริญญาโทพุทธศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชาพระพุทธศาสนา จะมาท่านผู้ชมมาชมภาพบรรยากาศ แล้วก็เรียนรู้ประวัติศาสตร์ของประเทศไทยเรา เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาจะพาท่านผู้ชมไปชมภาพบรรยากาศ แล้วก็บันทึกภาพเรียนรู้ประวัติศาสตร์พร้อม ๆ กันเลยนะครับ นี่คือบรรยากาศเดี๋ยวเราไป
ยะลาปัตตานีไปถึงมาเลนะก็เป็นเมืองขึ้นของเราฉะนั้น
ฟังความรู้กับ เขาเรียกว่าเป็นไกด์นำเที่ยว
มันก็เลยมีความขัดแย้งในปัจจุบันก็ยังนำ
พร้อมๆกันเลยนะครับ
โดยพระเจ้าอู่ทองหรือสมเด็จพระรามาธิบดีที่1นะกษัตริย์องค์แรกของกรุงศรีอยุธยานะเป็นทั้งผู้สร้างเมืองแล้วก็เป็นผู้สร้างวังแต่ก่อนหน้านี้นะก่อนหน้านี้พระเจ้าอู่ทองเป็นใครมาจากไหนนะต่างๆจากฝรั่งเศสนะก็คือในยุคพระนารายณ์ที่เล่าให้ฟังก็คือมีการเราก็ส่งไปเหมือนกันเนาะ ในประวัติศาสตร์ก็คือท่านโกษาปานนะโกษาธิบดีปานหรือในละครเรื่องบุพเพก็เหมือนกันนะก็กล่าวถึงราชทูตต่างๆนะคะ
ครับผมตรงนี้ที่เรามายืนก็ตรง เป็นด้านหลังของเราเนี่ยเป็นพระวิหาร แล้วก็อีกมุมหนึ่งก็จะเป็นพระอุโบสถ เดี๋ยวเราไปชมเขาเรียกว่าไปฟังบรรยายกับไกด์นำเที่ยวกันนะครับ บริเวณที่เราอยู่ตรงนี้คือ โดยรวมเนี่ยตรงกลางเนี่ยเขาเรียกอะไรนะ
ตรง ที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็คือเดิมที่เล่าให้ฟังก็คือเป็นวังมาก่อนแล้วก็ เป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์ในสมัยกรุงศรีอยุธยาเริ่มจากพระเจ้าอู่ทองหรือสมเด็จพระรามาธิบดีที่1จนกระทั่งถึงรัชกาลที่7นะสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่2หรือเจ้าสามพระยาแล้วก็มีการย้ายวังไปอยู่ทางด้านเหนือในสมัยของกษัตริย์รัชกาลที่8ก็คือสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถนะไปอยู่ทางด้านเหนือทางด้านนี้นะคะหลังจากนั้นตรงนี้ที่เรายืนอยู่เนี่ยที่บอกเคยเป็นวังเนี่ยก็ยกให้เป็นวัดนะเป็นวัดในพระราชวังเช่นเดียวกับวัดพระแก้วนั่นเองนะคะ
เป็นนิสิตมหาบัณฑิตค่ะของมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยค่ะมาจากตรงท่าพระจันทร์ค่ะ
อันนี้มาทำ
วันนี้ก็จะมาทัศนศึกษาค่ะที่อุทยานประวัติศาสตร์อยุธยาค่ะ
มากับ นักศึกษาค่ะรุ่น 32 ภาคพิเศษค่ะแล้วก็มีคณาจารย์อาจารย์นะคะ
รู้สึกประทับใจ
รู้สึกประทับใจมากเลยค่ะ ได้มาชมประวัติศาสตร์สมัยอยุธยานะคะ แล้วก็มีบรรยากาศที่แฝงถึงความสมัยก่อนเนาะถึง ต้นไม้มีต้นไม้ที่ร่มรื่นสวยงาม แล้วก็ที่สำคัญมาได้มากับเพื่อนๆรุ่น 32 สนุกมากเลยค่ะ
ก็สดชื่นรื่นรมย์บันเทิงในธรรมค่ะ
ความสวยงามความมีเสน่ห์แบบลึกลับที่แบบ มันไม่น่าเชื่อนะคะว่าคนสมัยก่อนเนี่ยเขาสร้างขึ้นมาได้ยังไงทั้งๆที่แบบเครื่องมือเครื่องไม้ก็ไม่เหมือนสมัยนี้แต่ว่าดูสิ่งปลูกสร้างแล้วรู้สึกว่า มันน่าทึ่งมากค่ะมันค่ะใช่มันดูแล้วมันแบบรู้สึกว่า มันทำให้รู้สึกว่าเกิดปิติยังไงก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
รู้สึกถึงความเก่าความขลังของโบราณสถานนะครับ
ก็คืออาจจะ
รู้สึกถึงกลิ่นอายของบรรพบุรุษ
เป็นเรื่องของเทคโนโลยีด้วยเนาะแล้วก็ความเชื่อในยุคนั้น
ที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมานะครับ
จะไม่ใช่ว่าเป็นอิฐเป็นอะไรหรอก
ซึมซับความรู้สึกนั้นอย่างมากเลยครับจากบรรยากาศรอบๆ
ตอนนี้ก็มาอยู่ที่วัดพระศรีสรรเพชญนะคะ ก็ชมความงดงามของโบราณสถานโบราณวัตถุยิ่งใหญ่งดงามตระการตาค่ะ ก็จะเป็นทรงเจดีย์ระฆังคว่ำ
ก็วันนี้นะคะที่แต่งกายมา แบบนี้พร้อมกันเป็นทีมนะครับก็เพื่อความเหมาะสมสวยงามที่มาชมโบราณสถานที่อยุธยาที่นี่อะค่ะ
ชานานาชาติเวลาที่ ชาวต่างชาติเข้ามาภูเก็ตเนี่ยเขาจะมาเจาะเรืออยู่ตรง
ค่ะเดี๋ยวต่อไปเราจะพาทุกท่านนะคะ ไปเยี่ยมชมภายในบริเวณของวัดพระศรีสรรเพชญแห่งนี้นะคะ
และชื่อว่าวัดชัยยารามชัยชนะธารามวัดทารามหรือวัดชัยพระรามนั่นแหละนะแต่ว่าเป็นบ้านแม่เลี้ยงพ่อเลี้ยง
ดังภาพที่ปรากฏตอนนี้เรียกว่าเป็นบริเวณ วิหารลานในเขตพุทธวาสนะที่เราจะเห็นว่าอยู่นี้เป็นราชวังเดิมเดี๋ยวเราจะไปดูวิหารเดิมที่ท่านบอกว่านักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันนี่ก็จะมาถ่ายตรงนี้ถือว่าสมบูรณ์ที่สุดนะก็จะมีการบูรณะหลายๆราชการนะก็จะพอจะเป็นแบบแผนเดี๋ยวเราไปดูภายในพร้อมกัน อันนี้ตรงพระวิหารเดี๋ยวเราจะขึ้นไปพร้อมกันนะ ทีนี้ไปดูเพื่อนนิสิตที่มาก็บันทึกภาพ เดี๋ยวไปดูเขาทำอะไรกันนะ นี่สวยงามมาก เดี๋ยวไปถามกันนะ โอเค ไปรู้สึกยังไงบ้าง รู้สึกเป็นยังไงบ้างวันนี้
ฮะ รู้สึกวันนี้มีความสุข happy ดี เหมือนได้กลับมาย้อนอดีต
ย้อนอดีตเนาะ
ใช่
โอเค ไปถามสาวๆกันบ้าง เป็นไงบ้างญาติโยมทั้งสี่ทั้งห้า
สวย
สวยงามรู้สึก
เข้าวังหลวงกันไหมประตูเปิดไม่เอ่ย วังหลวงแห่งใหม่ทางด้านนี้ ไปเล่าเรื่องราวของวังหลวงก็ได้เราอาจจะไม่เดินไปไกลนะคะ ประตูใหญ่ตรงนี้เดิมเนี่ยเขาเปิดนะแต่วันนี้ไม่เปิดเขาเรียกว่าทางฉนวนนะทางฉนวนเนี่ยเป็นทางเดินสำหรับพระมหากษัตริย์เพื่อเดินเข้ามาวังแล้วก็เดินออกไปวังซึ่งทางฉนวนเนี่ยมันมีหลังคาคลุมยาวไปถึงสุดที่เราเห็นพระที่นั่ง หลังนั้นนะ มีผนังกั้นทั้งสองด้านเวลาที่พระมหากษัตริย์เนี่ยท่านเสด็จมาเนี่ยนะคนที่อยู่ข้างนอกเนี่ยจะไม่เห็นแต่ท่านอยู่ข้างในเนี่ยท่านจะเห็นเราสมัยก่อนมันอาจจะสูงกว่านี้ตอนนี้มันอาจจะดินโดนดินทับถมไปเขาเรียกว่าประตูช่องกุดข้างบนก็จะเป็นป้อม เดี๋ยวเราไปนะลอดประตูช่องกุดกันนะ ลม ค่ะ อันนี้ก็ที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะก็จะเป็นส่วนของวังใหม่แล้วนะปัจจุบันเราก็จะเรียกกันว่าพระราชวังโบราณก็คือย้ายมาแต่สมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถเป็นที่ประทับของ พระมหากษัตริย์ตั้งแต่รัชกาลที่ 8 จนถึงรัชกาลสุดท้ายนะซึ่งพระราชฐานชั้นในชั้นกลางแล้วก็ชั้นนอก ชั้นในจะอยู่ตรงไหนนู่นเลยไกลๆนนฐานอิฐสูงๆทางด้านนู้นนะตรงนั้นนะมีสองหลังนะชื่อพระที่นั่งบรรยงรัตนาถกลางสระน้ำเป็นที่สำราญพระราชฤทัยของพระมหากษัตริย์ มีแท่นสำหรับโปรยข้าวตอกมีอ่างแก้วสำหรับเลี้ยงปลา มีภูเขาจำลองน้ำพุจำลองต่างก็จะอยู่ที่พระที่นั่งหลัง
ภาพช่วงบ่ายหลังจากฉันเพลเสร็จ จากวัดมหาธาตุเราก็จะไป วัดชัยวัฒนาราม ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่เลยที่เป็นมีวัตถุประสงค์เพื่อจะให้นิสิตได้ซึมซับ พระพุทธศาสนา ในสมัยอยุธยา ซึ่งปรากฏจาก อันนี้ต้องถามไกด์ว่าคืออะไรคะคือหลวงพ่ออะไรคะ
ตรงนี้ก็คือวิหารจตุรมุขเพื่อเก็บอัฐิ ของพระบรมวงศานุวงศ์แล้วก็ทหารนะที่มีความสำคัญต่อพระมหากษัตริย์หลังจากที่สร้างพื้นที่ในการสร้างเจดีย์ลายเนี่ยไม่มีแล้ว ก็เลยมาสร้างวิหารจตุรมุขตรงนี้นะเพื่อเก็บอัฐินะคะรวมๆกันไว้จะได้ไม่เปลืองพื้นที่ค่ะนี้ค่ะ ค่ะ แล้วก็ตรงนี้แล้วก็ด้านหลัง ค่ะ ค่ะ ค่ะพระศรีอิริยาบถ
แต่เราจำไม่ได้แล้วว่าอะไรคืออะไร
เด็กจากดาวดึงส์ค่ะ ดีมากแล้วก็รู้สึกว่าแต่งหน้านี้สวยมากเลยเนียนมาก ฝีมือดีมากเลย
ท่าสวยมาก
ค่ะ ค่ะ ทีนี้เราก็จะมี
ครับ ก็วันนี้เป็นโอกาสดีที่ได้มาทัศนศึกษาอุทยาน ประวัติศาสตร์ที่อยุธยานะครับ ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์แม่นะครับ ผู้อำนวยการหลักสูตรพระพุทธศาสนามหาบัณฑิต นะฮะก็เป็น เจ้าภาพใหญ่นะครับ พานิสิตทั้งพระภิกษุสงฆ์แล้วก็คฤหัสถ์มาทัศนศึกษา ที่ อุทยานแห่ง ประวัติศาสตร์อยุธยานะครับทางกระผมซึ่งเป็นตัวแทนนิสิตก็ขอ กราบขอบพระคุณอาจารย์แม่เป็นอย่างสูงที่ ได้นำนิสิตนะครับ พระพุทธศาสนา ปริญญาโทมหาบัณฑิตนะครับรุ่นที่ 32 มาทัศนศึกษาในวันนี้นะครับต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับขอบพระคุณครับ
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณคุณขนิษฐา พานิชกุลนักวิชาการวัฒนธรรม วันนี้ได้อยู่กับเราทั้งวันตั้งแต่ 9 โมงเช้าได้ให้ความรู้เรื่อง พระพุทธศาสนาเกี่ยวกับศาสนสถานศาสนวัตถุที่วัดพระศรีสรรเพชญในช่วงเช้า ซึ่งทำให้นิสิตของเราได้รับความรู้ หลังจากนั้นในช่วงบ่ายเราก็ได้รับความรู้จากวัดมหาธาตุ หลังจากวัดมหาธาตุก็เป็น
ชัยวัฒนารามค่ะ
วัดชัยวัฒนาราม และ สุดท้ายก็คือวัด
วัดราชบูรณะ
ราชบูรณะทางบัณฑิตวิทยาลัยมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยก็ต้องขอขอบคุณคุณขนิษฐา
ค่ะ ค่ะ
พานิชกุล
ค่ะ
นักวิชาการวัฒนธรรมที่มาให้ความรู้ที่ถวายความรู้แก่พระนิสิต
ค่ะยินดีค่ะ
และ ให้ความรู้แก่นิสิตที่เป็นคฤหัสถ์
ค่ะ
และนิสิตเหล่านั้นก็มีความสุข ที่ได้รับความรู้ทางพระพุทธศาสนาเติมเต็มจากที่เรียนในห้องเรียน
ค่ะ
พอเรามาลงในพื้นที่เห็นพระพุทธศาสนา ในสถานที่จริง ก็ต้องขอขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ยินดีค่ะ
วันนี้ก็ได้พานิสิตปริญญาโทสาขาวิชาพระพุทธศาสนารุ่นที่ 32 บัณฑิตวิทยาลัย มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยมาทัศนศึกษาเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งเราได้มาศึกษาโบราณสถานซึ่งเป็นมรดกโลกในวันนี้เราได้ไปศึกษา พระพุทธศาสนาที่เป็นศาสนสถานศาสนวัตถุที่วัดพระศรีสรรเพชญ์หลังจากนั้นเรามาศึกษาที่วัดมหาธาตุ วัดชัยวัฒนาราม และตบท้ายด้วยวัดราชบูรณะเราก็เห็นความเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนาในสมัยอยุธยา ในครั้งนั้นก็คือพระพุทธศาสนาในช่วง ย้อนหลังไป 400 ปีเห็นความเจริญรุ่งเรือง นิสิตก็ได้ความรู้เราได้วิทยากร ที่มีความชำนาญมา อธิบายเกี่ยวกับโบราณสถานต่างๆให้นิสิต ของเราได้รับทราบได้ความรู้มาก ก็ขอให้นิสิตทุกท่านมีความสุขความเจริญนะคะ สวัสดีค่ะ